ปกป้องจนตัวตาย Simulator ชื่อแม่งอย่างอัปมงคล ตอนแรกนะครับที่ผมได้ยินชื่อเกมนี้ และกูเห็นปกเกม มันทำให้ผมนั้นนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม 300 แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 328 ถึง 354 ทุยนั่นมันค่าแรงขั้นต่ำ หนังเรื่องนี้จะปลุกความเป็นชายชาติทหารในตัวคุณนะครับ พอคุณดูหนังเรื่องนี้เสร็จปุ๊บคุณจะรักชาติขึ้นมาทันที มันจะเกี่ยวกับนายทหาร 300 คนนะครับ ไปต่อสู้กับกองทัพที่มีมากกว่าตัวเองหลายเท่า ดูแล้วเกิดความฮึกเหิมมากๆคุณผู้ชม เลยทำให้เกิดกระแสเลียนแบบ นี่เลยขอแนะนำให้รู้จักท่านกษัตริย์ลีโอในนั้น เขานั้นมีประสบการณ์อันโชกโชนนะครับในศึก 300 เหมือนกัน คือทีมกูมี 3 แต่ทีมเขามี 100 และคือเราโดนแกงตายภายใน 5 วินาที แต่นั่นไม่เป็นไรนะครับตายแบบมีเกียรติไง ตายเหมือนในหนังเลย โอ้ my god ตื่นเต้นจริงๆ guys
ท่านพร้อมหรือยัง ท่านกษัตริย์ลีโอในนั้น
ถึงแม้ว่าเรานั้นจะเป็นแค่กระแสเลียนแบบ แต่เราก็มีศักดิ์ศรีพอๆกัน โอ้ my god แล้วกูจะไหวไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ด้วยความที่เรานั้นเป็นชายชาติทหาร จัดการมันนักรบ spartan ของฉันเรียกพวกมาแล้วศึก 200 เป็นไงศึก 200 ฉันจะสู้จนตัวตายหนุ่มน้อย พวกมึงมานี่เลยเจ้าพวกซอมบี้กลัวโคตรเก่ง เนี่ยแค่กูคนเดียวก็จัดการมึงได้เป็น10แล้วอ้าว ชนะเหรอ Easy What the wave ที่ 2 เราต้องต่อสู้กับตัวอะไรเนี่ย ปีเตอร์ ต่อสู้กับแมงสาบ guys แป๊บหนึ่งกูขอบ่นก่อนเลยเกมนี้นะครับ ไม่มีปุ่มปิดเพลงโว้ย โอ้โห ไม่ให้เกียรติคลิปกูเลยอาย ใจเย็น พรรคพวกเราอยู่ไหนวะ มาเร็ว มาช่วยเราเร็ว นั่นแหละสุดยอดมาก เราบุกไปถึงหน้าฐานศัตรูแล้วคุณผู้ชม แล้วเราควรทำยังไงต่อ เราทำลายฐานศัตรูได้ไหมอะ เฮ้ย น่าจะได้คุณผู้ชมดูดิ เลือดมันลดด้วยนะครับ แต่ดูเลือดซะก่อน เลือดมันมีเยอะมากๆ แล้วกูจะทำลายสำเร็จไหมวะเนี่ย ตัวทีนี่คืออะไรวะพลธนูกดทีโอ้ไม่มันเป็นป้อม เราสามารถตั้งป้อมได้ โอเคโอเคโอเค นี่ป้อมปืนของฉัน ฉันวางไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ เราจะต้องอยู่ตรงด่านหน้า เฮ้ยมึงแอบเนียนอะไรวะเนี่ยตายตายตาย แกตายซะ เจอพลังกูคิว แค่เนี้ยโคตรเซ็ง มาพวกมึงมาเลยมึงมาเลย ผมทนไม่ได้แล้วคิว แป๊บนึงพลธนูเซตไว้ตรงนี้แหละมาช่วยยิงเร็ว จัดไป เรียกมาเลย1 2จัดไป เอาอีกแล้วลีโอในนั้นจะตายอีกแล้ว พล spear จัดไปแล้วตายอย่างรวดเร็วเลยนะ คือเพิ่งเสกมาได้ประมาณ2วิแล้วเขาตายนะครับโคตรไร้ค่าเลยว่ะ ผมบอกเลยนะครับเพื่อนกูกระจอกมากมึงยืนทิมอยู่ห่างๆปักปอบนี่ wave 3อะเนี่ยผมคิดว่าผมจำเป็นที่จะต้องแบบไปอัพตัวละครแล้วไม่อย่างนั้นไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเว้ย ดูมันดูมันคุณผู้ชมเกมนี้คุณถอยไม่ได้นะครับชายชาติทหารไม่มีคำว่าถอยมีแต่ตัวตายอย่างเดียวเชอะไม่ถอยก็ไม่ถอย จัดไปเลยเสกพวกมาแล้วไอ้หนุ่มน้อย สู้มันเพื่อนสู้มันเนี่ยแล้วมันตายหมดแล้วแล้วกูก็ตาย วาดเดี๋ยวผมขอไปสุ่มนะครับป้อมปืนของผมก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู ก่อนอื่นเราจะต้องซื้อ Ultra Lucky ไปด้วย เผื่อว่าเรานั้นจะได้พลธนูที่เรียกได้ว่าเทพกว่าเดิมเปิดได้แค่1ครั้ง เปิดเลย ได้แบบ rare มาเหรอก็โอเค แบบ rare กี่เปอร์เซ็นต์ 60% ไม่โอเค ไม่โอเคแล้วกูขอถอนคำพูด เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยคือผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์บอกเลยไม่ epic เลยว่ะเปิด ได้ rare มานักธนูปากแดง Are you kidding me 41% เนี่ยนะ What เนี่ย ทำไมผมได้แต่ตัวแปลกๆมาวะ ไม่ใช่ตัวแปลกๆเหรอตัวกากๆเนี่ยมัน3ตัวแล้ววะ Oh my god guys นักธนูก็นักธนูไอเวนเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนอาวุธกันมีอยู่4 บาทเงินไม่พอซื้อว่ะ เปลี่ยนเกาะก็ไม่พอซื้อโอเคผมกลับมาอีกรอบนึงแล้วไอ้หนุ่มน้อยกดเซตตรงนี้เอาไว้เลยเฮ้ยมาแล้ว กูไม่จะโจมตีพวกมึงอยู่แต่ในฐานเนี่ยแหละนะครับกูเน้นความปลอดภัยเว้ยถ้าแบบออกไปเดี๋ยวกูตายการบุกฐานฝ่ายตรงข้ามนี่ตอนนี้แทบจะเป็นอะไรที่เพ้อฝันไปเลยเฮ้ยมันเริ่มเคลื่อนตัวออกไปแล้วเว้ย เอาว่ะ ทีมเราเริ่มตั้งหลักได้แล้วอย่างนั้นไปบุกเลยกูลจอชเจ้าผีดิบจอช เดี๋ยวเราจะรับช่วงต่อตรงนี้ให้เองเฮ้ยตรงแถบตรงนี้มันพังไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อนมาช่วยกันหน่อยเร็ว ไม่ไหวก็ไม่รู้จะพูดยังไงละไอ้เฮ้ยหรือว่าไม่ไหววะ เฮ้ย เลือดหายไปมากกว่าครึ่ง คุณผู้ชมคิดว่าไหวไหม ดูป้อมปราการฐานกู แล้วก็ดูเลือดของจอช Why you kill เจอพลังทำให้ตายหน่อยเป็นไง บอกแล้วกูไหวอยู่อุ้ยแม่งมีแต่เหล็กเก็บเหล็กก่อนไม่ไหวแล้วเว้ย ไปเก็บเหล็กแป๊บนึงนะ เอาคนธนู
Boom.
เยี่ยม ผมฆ่ากูลจอชได้กูล ต่อไป wave ที่ 4 นะครับ สิ่งที่น่าขำคือ ฐานกูเนี่ย แม่งมีเลือดป้องกันอยู่แค่นี้ เฮ้ยผมว่าผมใช้โอกาสนี่แหละ ในการตีฐานมันแม่งเลย เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วโอ้โหเลือดละ12ดัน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 จังหวะนี้ดันเร็ว เราจะตายร่วมกันพี่น้องแบรนดอนใช่เราจะตายร่วมกัน นี่แหละจังหวะนี้แหละ ตีป้อมมันตีป้อมมัน เออ เออ เออนี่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 แคมป์อยู่ตรงนี้แหละ จัดไป สุดยอดมากเฮ้ยแบรนดอนมึงอย่าถอยดิเว้ย แบรนดอนนั่นก็ใกล้ตายแล้ว ดูสภาพก็ไม่น่ารอดคุณผู้ชมครับ เรียกพวกมาเร็ว แบรนดอน <laughs> ถอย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 ไม่ไหว ขอถอนคำพูดก่อนไม่ไหวแล้ว รอเล่นผมนั้นชายชาติทหารมากกว่าที่คิดคิว โอเค หนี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  ผมจะยืนเคียงข้างกับพี่น้องแบรนดอนนะครับ อยู่ตรงนี้เราจะตายไปด้วยกันใช่ เหล็กสำคัญมากนะครับในการเสกพวกนี้ขึ้นมามันต้องใช้เหล็กเห็นป่ะ นั่นไงแบรนดอนก็ไม่ไหวละแบรนดอนก็ต้องถอยละ โอเค ถอยก็ถอยว่ะ ไม่ไหว ผมว่าเราน่าจะแย่แล้วนะครับ ตอนนี้บอสมาแล้ว Infected James เจมผู้ติดเชื้อ ดูนั่นเขาออกมาแล้วเขาอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับ แล้วคือเลือดฐานกูมี 3,000 ถ้วนจาก 80,000 แต่รู้อะไรไหมสิ่งหนึ่งที่พวกมันไม่มี คือศักดิ์ศรีในตัว ใช่เราจะสู้จนตัวตาย มึงเจอกูไอ้หนุ่มน้อย โดยที่แม่งไม่ต้องถึงมือบอสเลยว่ะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เอาว่ะ พรรคพวกเรามาช่วยเพิ่ม เจ๋งเลยจังหวะนี้ ต้องมาช่วยเพิ่มนะจังหวะนี้สุดยอดไปเลย ผมเชื่อว่าพวกเรานั้นจะผ่านไปได้ ใช่ ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆเลือดแม่งมี 1,000 โอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะเราต้องแบบ เอาคนออกมาเป็นทับหน้าแล้วโอ้โหมีคนตาย <laughs> ล่างแหลกเลยกับฐานด่วน โดนต่อย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเราแพ้อย่างมีเกียรตินะครับ ตายเลย และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของเหล่าแม่ทัพนะครับที่ตายอย่างน่าสมเพชไม่เขาตายอย่างมีเกียรติกลับไปอัพของเลย <laughs> กลับไปอัพของเลยเดี๋ยวมึงเจอกูรอแป๊บหนึ่งนะ ซื้อทั้ง10ตัวเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยเติมซื้อเพชรเอานะครับโอ้ unusual Archer common เฮ้ย what the มี common ด้วยเหรอวะตัวแบบกากๆงั้นเลยนี่หว่า โอ้ my god แป๊บนึงเงียบๆไว้นะคุณผู้ชมครับ คุณมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนป้อมมันต้องเปิดได้แบบทีละอันว่ะ คือแบบ มันมีแต่แบบของกากๆไงวะ ผมได้แต่แบบตัวแลอะ ดูดิ โอเคพอเลิก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเติมซื้อเงินตรงนี้ด้วยนะครับเราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนเกียร์ก่อนเพราะว่า ตัวเรามันกระจอกเกิน เดี๋ยวขอดูสิ่งที่ซื้อได้หน่อยสิ เราจะทำการซื้ออันนี้เพราะว่ามันบวกเลือดเราไปด้วยคอซื้อแบบถูกๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าแพงเกินกูไม่มีเงินเรียบร้อยจะต้องซื้อชุดด้วยเพื่อเพิ่มความอึดซื้อชุดสีแดงอันนี้คุณผู้ชมหมวกลีโอไนดัสไหนดูดิมันใส่ยังไงวะ equip เลย shield equip เลยมีเกราะ equip เลยใส่หัว equip เหลือ cape นะครับ แล้วคือแบบดู unit tower ที่กูได้มาดิเฮ้ย เนี่ยมีแต่ตัวกากๆอ่ะจัดไปเราต้องค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆดัน ผมว่าไหวผมว่าไหวถ้าเราค่อยๆดันนะครับและไอ้พลธนูมึงก็ โอ้ my god ดันมาข้างหน้าสิฟ้า บ้าจริงๆเราสู้วิลเลียมไหวไหมวะนั่นน่ะจัดการวิลเลียมเร็ว การดันขั้นสูงสุดโอ้ my god ค่อยๆตีโอ้โห มันชกแรงอ่ะ กด Q ทำไมมันกระเด็นไปด้านหลัง เดี๋ยวใครคุมตรงนี้เนี่ย ด้านข้างมันแตกไปแล้วโอ้โห ผมว่าเราโดนดันเราโดนดัน ดูดิดันกลับหมดเลย แป๊บนึงผมต้องฆ่าวิลเลียมก่อน มึงฆ่าวิลเลียมก่อนโอ้ yes โอเค โอ้ มาช่วยกันเพื่อนมาช่วยกัน เร็ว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 มาช่วยกันมาช่วยกัน ผมอยากจะยึดจุดนี้ให้มันได้แล้วมันไม่ไหวแล้วเนี่ยมันหนีกันอีกแล้วพวกแกไม่มีความเป็นชายชาติ spartan เลยเว้ยคือแบบเห็นแล้วมันหงุดหงิดอ่ะเนี่ยไม่เหมือนไอดอลเราเลยแบรนดอนอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันแบบมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้บุกไปเลย1 ปะทะ 100จัดไปกูมาแล้วตัวเปิด เรียบร้อยเลยพวกมึงเจอกูแกมากันเลย ฉันพร้อมแล้วเจ้าพวกโง่ จิบหายจะตายแย่แล้ว วิลเลียมมาแล้วบอสใหญ่มาแล้วเว้ยคือถ้าเกิดเราไม่ดันน่ะ เจ้าหมอนี่มันแม่งก็จะดันกูไปถึงฐานนะนึกออกไหมเราควรทำยังไงดีควรที่จะกลับฐานใช่ ดูนี่ผู้คนโดนทำลาย ดันแบบติดฐานเลยอารมณ์เหมือนคุณเล่น .A แล้วคุณนั้นโดนดันป้อมอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับแล้วคุณนั้นสู้ใครไม่ได้ด้วยแบบโดนยำคาบ่อน้ำอ่ะนี่เป็นความรู้สึกอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมและผมนั้นเกลียดความรู้สึกแบบนี้มากอย่างที่เห็นนะครับเกมนี้สอนอะไรกับเราเกมนี้สอนให้เรารู้ว่าศึก3 ต่อ 100ไม่มีอยู่จริง รูปนี้น่าจะบ่งบอกอะไรได้ดีที่สุดนะครับ ตอนแรกเราแบบแม่งมาอย่างเก๋าเกมเลยอย่างเท่ และสุดท้ายนั้นคุณโดนซอมบี้ลุมกินไส้แล้วก็กระทืบจมดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอร้องจะเป็นโซโล่หลุดเดี่ยวไปนะครับ มึงจะเป็นแบบนี้
Dead.